อ่ารถ รถลากแกบจมนะครับวันนี้ รถลากแกบจมเลยเอารถรถไถมาดึง ลงไปเรื่อยนะครับ ยังไม่ขึ้นนะยกแรก อ่า ตอนแรกจมแค่ยางแล้วตอนนี้ ลงกระทะแล้ว เอียงเยอะแล้วนะ เอียงเยอะแล้วนะ โอ้หวาดเสียว ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้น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  จมเยอะแล้วจมเยอะครึ่งล้อแล้ว มีเอียงเกือบจะสี่สิบห้าแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้อุปสรรคเยอะ
เอาไม้รองไหม
มันเอียงอะมันมีน้ำลุงน้ำมันน้ำมากับแกบดำมันทำให้ดินยุบเยอะ
เอาอะไรวีนล้อไหม
มันวีนได้ไงล้อมันไม่หมุนนี่ไปวีนล้ออะไร
ต้องขุดดินออกเด็ก
อืม
ข้างก่อน เทออกก่อน จะได้ยกดำ พยุงพยุงข้างให้
เทด้านข้างได้ใช่ไหม
อ๋อพยุงพยุงข้าง
อ๋อ ประคองข้างนี้
ครึ่งล้อแล้วน่ะน้ำมันยุบ
โซ่ที่ไหนมีอ่ะ จ้ะ
อ่าทีนี้เอาสูตรใหม่นะครับ จะดำ ออกครึ่งหนึ่งก่อนแต่ว่าจะใช้รถไถดึง ประคอง ประคองไว้นะครับเวลาดำ เพื่อที่ว่ารถมันจะได้ไม่คว่ำไปทางนู้นไม่ให้มันเอียง อ่า วิธีที่สองนะครับ <coughs>
เดี๋ยวดำ
หนูจะ
พยายามลง
เขาจะเอายังไง
จะดำแกบลงไง
ก็คิดว่าการยกสูงเนี่ยแรงเหวี่ยงมันเยอะนะครับ ว่าเราจะ นี่ยกนะครับยกยก ยกดำลง ดำ ผ่านผ่านผ่านนะครับผ่าน แกบสิบสองตันไม่ธรรมดานะเนี่ย แกบดำเลยเนี่ยสิบสองตันนะครับมันเปียก เปียกน้ำ อ๋อ เมื่อกี้งานโกยนะครับงานโกย อ่ะทีนี้จะเอา เอาดำลง โกยเสร็จนะ ยังไม่คืน อ่ะ โอ้โกยออกนี่สี่ห้าตันแล้วมึงเนี่ย
หน่อยนึง แต่แต่ก็ลง
เดาะเลยนะขาดทุนนะคันนี้
ทีนี้มันก็เพราะว่ามันยังหนักทางนู้นอยู่มั้ยล่ะ
นี่ครับแกเปียกน้ำเพิ่งเผาเมื่อคืนนะครับอบข้าวเสร็จแล้วก็ไปขนนะ ก็น้ำเขาก็จะยังฉ่ำอยู่นะครับทีนี้มันทำให้รถหนัก แกบก็ตันละสามร้อย เขาก็ขายได้ราคาดีนะเพราะมันมีน้ำ ทีนี้โกยออกครึ่งนึงแล้วเราก็จะ ดึงข้างหน้าอีกรอบ นะ ทีนี้จะขึ้นหรือเปล่า ไป ขึ้น
ไปไปโอ้ยันรถจักรนี่
คือแกไม่เลียคาร์ดอ่ะ เหยียบไม่กินคาร์ดเหยียบปืดมันก็ดับที่นี่ อ้าวหลังจากขุด สอดไม้นะครับ คราวนี้จะขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นเดี๋ยวหัวหมูไปหัวนึ่งแล้วเหล้าขวดนึ่งแล้ว
อ้าว <laughs> คนบนนี่บนไวจัง
เออ
นี่มาแล้ว
นางธรณีก็
อันนี้
ดันขึ้นมาเจ้าที่เจ้าทางจะช่วย
ทั้งโกย ทั้งขุด ทั้งดึง โอ้โหเล่นเอาเหนื่อยเลย นี่โฟวินนะครับมาดึง หลังจากคนโกยนะเอารถโกยครับทีนี้ โอ้โหงานงอกจริง <coughs> ไม่น่าเชื่อนะมาจมอยู่บนบกเนี่ย
ก็ได้
ทั้งขุดทั้งโกยรอบสอง
เอาเลย ขึ้น ถึงรอบนี้แน่ อึ๊บ เอาดัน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 ไป เออนั่นแหละ
เฮ้ย เออจนได้เลยทีเนี้ย
อ่า ธรณีดันช่อยเลยที่ทีนี้
เออ เหนื่อยเหนื่อยกับการโกยไม่ใช่อะไรหรอก
โรยใจเลยกูบัดนี้
อ่ะขึ้นแล้ว ปูทำไม เหมาะ
เขาเดิน
นี่ครับ น้ำจะแกบ
เออ มันมีที่น้ำนี่เนี่ยที่มันได้พาลงไป
อ๋อเดี๋ยวแกถอยเองนะ เดินหน้า โอ้โหกว่าจะเสร็จ นี่มันแกบมันเปียกไงมันไม่ค่อยไหลนี่เห็นไหม
ก็คือจะโกยข้างบนโกย
มันไม่โกยหรอกรถมันนั่นมันโยกได้ไง ถ้ารถมันไม่ ไม่นั่นน่ะมันโยกได้เห็นไหม อ่าได้แล้ว
เดิน
เดินหน้าเลย
ก็เคลียร์นะตอนนั้น
พอแล้วนุชพอแล้วไม่ต้องวุ่นวาย อ่าเป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับรถติดนี่ดูก่อน รุ่นไหน คนกับรถพอๆกันเลยอายุ